เจ้าของเขานะครับต้องการขายนะครับ ก็โทรมาบอกผมว่ามารีวิวให้หน่อยนะครับ นี่นะ นี่นะครับภายในกระบะนะ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนี่ฮะ แปะยิ้มนะครับ ตัวนี้เป็น TFR แปะยิ้มนะครับ ให้เพื่อนๆนะพี่ๆนะครับ ที่ขอมานะ ที่คอมเมนต์มานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูคันไหนคอมเมนต์มานะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับนะ อยากจะดูคันไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะก่อนที่จะไปดูรถนะครับ ฝากใครที่อยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายไลน์นะในกลุ่มซื้อขายรถมือสองนะครับให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะดึงเข้าในกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มซื้อขายมือสองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกันละตอนนี้ อย่าลืมขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอสักหนึ่งครั้งนะเป็นกำลังใจในการหารถไว้เพื่อนๆได้ชมกันนะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาขอกลับกล้องก่อนนิดนึง นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอรีวิวก่อนนะคันนี้นะครับ รอบๆคันนะ นี่สีสวยมากครับคันนี้บางบางมากเลยนะ นี่นะ ดีเซลนะครับคันนี้ นะครับบางๆเลย นะครับครับ Isuzu TFR Spec ครับนะคันนี้ นะ คันนี้สวยเลยบางๆเลย นะครับต้องเจ้าของเขานะครับต้องการขายนะครับ ก็โทรมาบอกผมว่ามารีวิวให้หน่อยนะครับ นี่นะ นี่นะครับภายในกระบะนะ ตัวนี้เวลาเปิดกระบะหลังนะเป็น2จุดนะครับนี่นะเปิดใช้งานได้ปกตินะ ครับนี่นะ นี่ครับ นี่นะ นี่เขาเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับอันนี้เปิดปิดได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ นะ นี่ใต้ท้องมียางอะไหล่หนึ่งเส้นนะครับนี่นะ หรืออยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตามซุ้ม คัสซีต่างๆนะครับ สภาพดีเลยอันนี้บางๆเลย นะครับเนาะบางๆเลยทีเดียว ภายนอกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ อันนี้สามารถโอนได้นะครับ นะ นี่นะ อันนี้นะครับ นี่ครับพรบ2565ปีหน้านะครับนะเพิ่งต่อมานะครับคันนี้พวงมาลัย power นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะนี่ผมรีวิวดูรอบคันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ <coughs> เปิดกุญแจมาเปิดประตูมาครับก็ นี่นะ กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับขึ้นลงได้นะครับ เบาะเดิมๆนะครับนี่เนาะ แอร์เย็นพวงมาลัย power ครับคันนี้ เบาะดีนะครับนะ กระจกดีไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ขอดูเลขไมล์หน่อยนะ อ๋อคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 433,092 นะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ เบรกมือใช้ได้นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ เปิดหน้าจอมาครับระบบไฟติดทุกจุดครับใช้ได้นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะคันนี้นะครับ นาฬิกาก็มีนะครับคันนี้ พวงมาลัย power นะครับ แอร์เย็นเลยครับคันนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับแต่แอร์เย็นเลยนะคันนี้ แอร์เย็นนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะ นะครับ ครับ ระบบไฟทุกจุดไม่มีปัญหานะครับคันนี้ โอเคเลย สภาพภายใน ดีเลยผมว่าคันนี้นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะ น้ำวนปกตินะครับคันนี้ไม่มีปัญหานะความร้อนปกตินะก็คือน้ำวนปกตินะคันนี้นะครับ เครื่องดีนะครับเพราะว่ามันไม่มีไอขึ้นมาเนาะเครื่องแน่นเลยนะครับคันนี้ นี่นะ เครื่องโอเคครับเครื่องอันนี้เครื่องเดินเบาไม่มีปัญหานะเครื่องนิ่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น isuzu TFR นะครับตัวแปะยิ้ม พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับคันนี้รถปี 39 นะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆอยากจะมาดูรถก่อนก็มาได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์นะครับเจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะ แล้วใครสนใจยังไงโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้นะครับ คันนี้นะครับก็เปิดราคาไว้ที่ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาท สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับคันนี้สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เนาะเพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ หรือใครอยากจะดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะเดี๋ยวผมจะไปทำตามคอมเมนต์นะครับนะ โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันอื่นก่อน ยังไงวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ